จะมีสักครั้งไหม ที่แกจะเชื่อฟังฉัน นี่ฉันเป็นพ่อแกนะ ฉันทำให้แกเกิดมา ช่วยทำตัวให้มันเป็นลูกที่ดีเหมือนลูกคนอื่นเขาบ้างได้ไหม
พ่อก็ถามตัวเองบ้างเถอะ ว่าตัวเองเป็นพ่อที่ดีเหมือนพ่อคนอื่นเขาบ้างหรือยัง
ฉันมันไม่ดีตรงไหน ที่ฉันมาเนี่ย เพราะว่าฉันหวังดีนะ จะมาแนะนำหมอช่วยให้แกหายตาบอดแต่แกก็ไม่เอา นี่แกอยากจะนอนอยู่บ้านเฉยๆให้ตาบอดไปตลอดชีวิตเลยหรือไง
พอได้แล้วก็คุณให้ลูกตัดสินใจเองเถอะนะคะ เมย์ระวัง
อุ้ม
เนี่ยน่ะเหรอที่แกตัดสินใจ เพราะแกตาบอดสินะ ถึงได้หาได้แค่นี้ ฉันขอเตือนแกมันครั้งที่ล้าน ว่าแกน่ะมีชีวิตดีอยู่แล้ว ใช้ให้มันดี แล้วเลิกสักทีในเรื่อง เพศเดียวกันเนี่ย หยุดทำให้ฉันอายที่มีลูกอย่างแกได้แล้ว
เมย์ก็อายเหมือนกัน ที่มีพ่อแบบนี้
อย่างฉันเนี่ยนะที่มีอะไรที่แกก็อาย แกก็รู้ว่าฉันเป็นใคร ยายเมย์ กลับมาคุยกันก่อนยายเมย์
ปล่อยลูกไปก่อนเถอะค่ะคุณ
ฉันรอเธออยู่นะ ตอนนี้